ไปเรียนนิดนึง
เอาเรื่องการศึกษาก่อน
การศึกษาได้เป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ยเรามีการวางแผนยังไงบ้างคะในช่วงที่งานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ หมายถึงยังไงนะครับ
ตอนนี้งานก็ค่อนข้างเยอะการเรียนเรามีการวางแผนไหมคะ
ก็จริงๆมีครับหมายถึงว่าการเรียน
ของตัวเองเลยค่ะใช่
แบบรวมๆใช่ไหมครับก็มีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าช่วงประมาณ3-4ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าพอเราเรียนจบปุ๊บเราอยากจะออกมาโฟกัสงานเต็มที่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำตามแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเราก็มี plan ที่ อีกสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าอยากจะเรียนเพิ่มเหมือนกันครับ
ค่ะในช่วงเวลาที่เรียนจบมานี่มี passion เปลี่ยนไปไหมคะแบบว่าสนใจเรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มันหลักๆมันไม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเรา concentrate กับสิ่งนั้นมากขึ้นเรา deep กับมันมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยเรามีเวลาโฟกัสมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทุกอย่าง
ค่ะ อะไรที่เราสนใจอยู่ตอนนี้ครับ
ก็จริงๆช่วงนี้ถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องเพลงแหละครับเพราะว่า เราก็อย่างที่บอกคือผมทำ EP อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ารายละเอียดของแต่ละเพลงการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเราเป็นนักแสดงด้วยมันเหมือนกับว่าเราชอบการเล่าเรื่องที่มันลึกลงไปถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยครับเราเลยรู้สึกว่าการเรียงเรื่องเรียงเพลงหรืออะไรต่างๆ ก็คิดกันหลายตลบกันเหมือนกันครับ
ค่ะแสดงว่าเราจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเรียนเบื้องหลังทำเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆยังไม่ได้อินถึงขั้นว่าทำเพลงให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่างานของเราในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยเราอยากจะลงไป
ค่ะ
involve มันให้ได้มากที่สุดลงไปทำเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความเป็นตัวตนเราอยู่ในนั้นมากที่สุดอะไรงี้มากกว่า
เรื่องการตลาดล่ะคะที่แบบว่าเราจะต่อโทเรื่องการตลาดที่เมืองนอกอะไรยังมีอยู่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆอาจจะเป็น marketing หรืออาจจะไม่เป็น marketing แต่ว่าหมายถึงว่า plan ในการจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีคิดอยู่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะอยู่ในวงของ business นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะไปอยู่ที่ขาไหนที่เราอินณตอนนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
ในปีไหนช่วงระยะอายุเท่าไหร่ของเราจะไปต่อ
ก็คิดว่ายังอาจจะยังไม่ได้เร็วเร็วๆนี้ขนาดนั้นเลยครับอย่างน้อยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมีปี2ปีอะไรเงี้ยครับ
อา
ไปออสเตรเลียมาแล้ว passion เปลี่ยนบ้างไหมคะไปเห็นมุมมองหลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับชีวิต
ก็เหมือนเราหลักๆผมว่าเราได้ energy มากกว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราได้ไปพักผ่อนเราเหมือนเราได้ไป แบบ ไปอยู่ในที่ที่เราไม่เคยไปได้ไปรับบรรยากาศใหม่ๆไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้มันก็สนุกแล้วเราก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเออไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็สนุกดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
กับทริปนี้ plan ไว้นานไหมครับ
อะไรนะครับ
ทริปนี้ plan ไว้นานหรือยังครับ
ก็จริงๆประมาณ คิวเนี้ยล็อกไว้ประมาณเกือบปีแล้วหมายถึงว่าล็อกไว้ตั้งแต่เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยให้ผู้จัดการล็อกไว้นานแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าถ้าจองทริปจริงๆก็ประมาณต้นปีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือล็อกไว้แล้วหมด
ไปเจอ
ถือว่าไปชาร์จแบตเนาะรอบนี้
ชาร์จแบตครับใช่
ไปเจอแฟนคลับที่นู่นเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมากครับเยอะเยอะมากเยอะจนตกใจเลยครับ
ค่ะ เออหลายคลิปออกมาคือเป็นแฟนคลับถ่ายรูปเลยอะค่ะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วมีอันหนึ่งคือแบบว่าติด Chanel หรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อด้วยแฟนก็เลยโยงว่าไปพีพีหรือเปล่าที่เห็นหิ้วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีครับรองเท้าครับใส่มาด้วยเลย ครับ
ค่ะ
เอาด้วยความที่ไปเที่ยวเนาะทางเมืองไทยก็ร้อนเหลือเกินอากาศช่วงนั้นเป็นไงบ้าง
ครับใช่ ใช่
เป็นไง
ได้ทราบข่าวไหม
อะไรนะครับ
ได้ทราบข่าวดรา
ได้ทราบข่าวไหมคะ เราไปเที่ยวแต่ดรา
ม่าที่บ้านเราตอนนั้น
ใช่ดราม่า
ม่าร้อนฉ่าเลยค่ะ
ก็ได้ทราบข่าวอยู่ครับนี่ก็
เออ
อืม
คน บอกมาเยอะเหมือนกันเลยเราก็เลย
เออ
เออ
ปกติไม่ค่อยเล่น Twitter อะไรเงี้ยก็มีไปตามดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตกใจไหมคะเดือดเลยค่ะ
Fail ไหมคะช่วงนั้นไปเที่ยวอยู่ดีๆก็มีดราม่าเกิดขึ้น
ก็จริงๆเหมือนเรายังงงๆมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านอะไรเงี้ยพอตามอ่านแล้วก็
ค่ะ
ถามว่า fail ไหมผมว่า เอาจริงๆก็นิดนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ย ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเราก็รู้สึกว่าเราก็เออเราก็ ฟื้นฟูตัวเองได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ได้แบบข้ามวันแบบติดใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงกับดราม่าครั้งนี้คะ
ค่ะ
ก็ รู้สึกยังไงเหรอผมรู้สึกว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็น มุมมองหรือนิยามของคำว่าศิลปินแบบนั้นมาหมายถึงสำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนคำว่าศิลปินเราในฐานะศิลปินเราสื่อสารงานศิลปะมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการพูดการทำอะไรหรือว่าทุกๆอย่างหรือแม้กระทั่งการที่ผมทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่เราเอาตัวตนของเราลงไปใส่ในนั้นเอาวิธีการเอา attitude ของเราไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็ treat มันว่ามันเป็นงานศิลปะที่มีความเป็นตัวตนของเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรทุกๆอย่างแค่เราตื่นขึ้นมาวิธีการใช้ชีวิต การที่เราจะเลือกกินข้าว วิธีการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่ามันก็เป็นศิลปะของตัวเราเองหมดอยู่แล้ว
ที่ได้อ่านคิดว่ามันแรงไปไหม
ทำ
ก็ ก็แรงบางอันเลยครับ
อ่า
ค่ะจากทางนู้นว่าเราแบบมองเราไม่ใช่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำนี้แบบเป็นยังไงคะ
อืม ก็ ผมว่าผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วหมายความว่าเราอาจจะมองไม่เหมือนกันในนิยามของคำว่าศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
ค่ะจนกดผุดเป็นแฮชแท็ก
แต่พี่พีเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามากเลยนะตอนที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆผมก็ค่อนข้าง เป็นห่วงพีพีเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็น่าจะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าแบบมีหลายๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้เห็นสัมภาษณ์เราได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหมอ่ะ
ได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหม
ได้
เขาร้องไห้ด้วยอ่ะ
เห็นครับเห็นครับ
เออเขาน้ำตาคลอเลย
เป็นยังไง
ครับ
เขาเป็นห่วงทีมเพลงเป็นห่วงบิวกิ้
ใช่คือ
เป็นของบิวกิ้นด้วย
นอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้วหมายถึงว่าพีพีเขาจะเป็นคนที่แคร์คนรอบๆตัวเขามากคนที่แบบอยู่ในวงในใกล้ๆเขาแบบ ทุกคนในทีมผู้จัดการหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่า ตัวเขาอะเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมากๆแล้วก็ผมคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกแหละว่าเป็นห่วงคนรอบตัวของเขาด้วยที่เป็นประเด็นใหญ่ของเขาอะครับ
ในช่วงดราม่าเราคุยอะไรกันไหมคะแบบว่าให้กำลังใจกันยังไงคะ
ก็จริงๆไม่ได้คุยกันโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีในคุยกันในทีมหรือว่าในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่า ก็จะมีคนคอยอัปเดตมาให้ฟังว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมีความคิดเห็นจากคนอื่นๆยังไงบ้างหรือว่า เหตุการณ์มันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้มั้งครับ
แฟนคลับเองก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าภูมิใจในตัวศิลปินบิวกิ้นพุฒิพงศ์เนี่ยค่ะ
อืม เออ เออรู้สึกไงบ้างแฟนคลับ
ก็ดีใจครับดีใจผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าอย่างที่บอกคือตัวตนของเราอะมันก็คือความเป็นศิลปินของเราแหละในการที่เราทำทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราดีใจที่ งานศิลปะหรือตัวตนของเรามันมีคนที่ให้คุณค่าเราอยู่อะ
ค่ะ
ค่ะจากที่เขาออกมาขอโทษเราได้เห็นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ คือเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราอาจจะมีเสีย รู้สึกนิดหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอเคขึ้นแต่ว่าพอเราได้เห็นเขาออกมาพูดเราก็รู้สึกว่า ก็เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกัน
ทำให้ Summer Sonic นี่กดดันขึ้นไหมครับพอแบบมันเกิด
<chuckles> เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกัน ก็ค่อนข้างผมว่ามันสองมุมอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามุมหนึ่งเราได้เห็นความคิดเห็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งคือจากรอบๆตัวของเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้อีกกำลังใจที่
ค่ะ
support ทำให้เราแบบเฮ้ยมีใจอยากจะ ไปทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ เครียดไหมครับคนคาดหวังมากเลยกับโชว์ครั้งนี้
คาดหวัง
ก็จริงๆก็กดดันเหมือนกันนะหมายถึงว่าทุกครั้งอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบได้มีโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองแล้วพอเป็นโอกาสที่ใหญ่อะไรเงี้ยก็รู้สึกกดดันมากเหมือนกันนะแต่ว่าทำให้เต็มที่แล้วก็หมายความว่าพี่ๆทุกคนก็คอย
ยังไม่มาไง
support แล้วให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยรวมถึงพีพีด้วยอะไรเงี้ย
ตอนนี้
จริงๆเราอยากจะฟ้องแบบว่าทางนู้นบ้างไหมคะข้อหา
ตอนนี้เริ่มเตรียมหรือยัง
อะไรนะครับ
ฟ้องข้อหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คง
ใช่ค่ะ
คงไม่ได้ฟ้องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันเขาก็แชร์ attitude ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการคิดของเขาหมายความว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างผมอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเขาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
ค่ะ อะ
แต่ว่าเขาไม่ได้พาดพิงหรือว่าแบบ
อะไรวะ
อ่า ทำให้เราแบบเสียหายในเชิงปฏิบัติหรืออะไรขนาดนั้น
Summer Sonic นี่พร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้
อะ
ก็เตรียมความพร้อมอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็จริงๆวางโชว์เสร็จแล้ววางโชว์เสร็จแล้วแล้วก็กำลัง set up อะไรทุกอย่างมันก็จะมีรายละเอียดมากๆพอวันนี้ที่เราออกมาเปิดบริษัททำเองมันเหมือนกับว่างานเนี้ยเรารับเข้ามาทำเองกับทีมอะไรเงี้ยเราก็ โอ้โฮรายละเอียดมันเยอะมากไม่ว่าใช่วง
ยาก
backup direction การทำดนตรีหรือว่าเพลงที่เราจะเลือกไปร้องที่นู่นหรือว่ากราฟิกหรือว่า
ค่ะ
blocking อะไรต่างๆทุกอย่างมัน detail ไปหมดอะไรเงี้ยว่าเราจะสื่อสารอะไรกับโชว์นี้อะไร
เออ
ไปงานใหญ่ในขณะที่เราแบบเป็นค่ายของเราเองเลยมันยากไหมคะบิวกิ้น
เงี้ย ค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากเพราะว่ามันเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากในการทำโชว์หรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทำในแต่ละมุมที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะมีเพลงไทยต่างชาติยังไงบ้างคะ
อะ
ก็คิดว่า อาจจะเป็นเพลงไทยแหละครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราเป็นศิลปินไทยแล้วก็หมายถึงว่าเรา ก็รู้สึกว่าเราเป็นศิลปินไทยแล้วเรามีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นตัวเราสังคมของเราวัฒนธรรมเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อา เออ
อ่ะพูดถึงเรื่องวิตามินค่ะวิตามินค่ะ
อะธุรกิจบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างธุรกิจตอนนี
โธ่
้ เออ
จริง
พูดเป็นเล่นไป
อ่ะพูดมาเร็วโปรโมท
เป็นยังไงบ้างตอนนี้โปรโมทเลยค่ะ
ก็ โอเคโอเคครับช่วงนี้ก็เรื่อยๆหมายว่าตั้งแต่ต้นปีออก product ใหม่
โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็ เรื่อยๆมาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าปีนี้เราก็มี plan
ๆแอม plan ยังไงบิ
อีกหลายๆอย่างที่ใกล้ๆจะออกมาแล้วอีกหลายๆตัวเลยที่ผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการไป collab กับorganization อื่นๆอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างให้ตื่นเต้น
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
Vital ครับผม
ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวแล้วในท้องตลาด
มีสองตัวแล้วใช่
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
จะมีตัวอื่นออกมาอีกไหม
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะเออ
มี B Passage กับ Emu Time ครับผมใช่ก็เป็นอาหารเสริมสมองกับอาหารเสริมเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรอย่างงี้ก็
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า
นี่เราแข็งแรงมากเรา
อ่า
อ๋อ
เออ
ภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
แล้วจะมีตัวอื่นออกมาอีกไหมบิวกิ้น
ติดตามได้ไงคะติดตามยังไงได้บ้าง
plan อ่ะ
ก็ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียครับผมของ
เออ
Vital Thailand นะครับอยู่ทุกๆช่องทางเลยแล้วก็ตอนนี้มีขายใน
อ่า
Lazada ด้วย
อ่ะทำนิดนึงค่ะล่าสุดพีพีลงอ่างค่ะยังไงคะ
ไม่ plan เรา
ลงอ่างค่ะเพลงล่าสุด
ลงอ่าง
เอาไว้ถามพรุ่งนี้ค่ะ
เอาไว้ถามพรุ่งนี้
เออ
นิดนึง
พร้อมๆอยู่
นอกสายตาเหรอนอกสายตาเหรอ
เออตกใจไหม
ถามความรู้สึกเราคนเดียวก่อน
ไม่ตกใจเพราะเราวันนั้นเราก็อุ๊ย
ไว้อะไร
เราเห็นเรารู้เรื่องราวว่าหมายถึงว่ามันจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็ มีเพลงอะไรบ้างแล้วเขาจะถ่ายยังไงบ้างคือเราจะมีกลุ่มที่เราจะรู้อยู่ว่า
จะเก็บไว้พรุ่งนี้
คอยอัปเดตใช่ไหม
ใช่จริงๆเหมือนเราสองคนก็มีทีมงานที่ เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ
เป็นกลุ่มหลังบ้าน
เดียวกันนะพอ
เป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
ตกลงเราเป็นคนนอกสายตาเขาหรือเปล่าเราถึงต้องลองเพลงนี้อะค่ะ
อะไรนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปถามเขานะครับว่านอกสายตาหรือเปล่า
มาถามพรุ่งนี้
เอา
อ่ะพรุ่งนี้มาถามต่อนะคะ
เอาถามพวกนี้โอเคนะครับทุกคนโอเคค่ะ
โอเคอินเสิร์ตกันค่ะ
ขอบคุณ